สัปดาห์แห่งการเปิดตัวก็มาแล้วนะครับผมเมื่อ Android 11 ตอนนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว ฝั่งของ Huawei เองก็ไม่น้อยหน้านะครับ เปิดตัว Harmony OS 2.0 เตรียมใช้งานบนแท็บเล็ต สมาร์ทวอทช์แล้วก็สมาร์ททีวีนะครับ ส่วนบนสมาร์ทโฟนน่าจะเจอกันต้นปีหน้า ส่วน Apple ก็ประกาศนะครับจัดงาน Apple Event ที่เปิดตัวสินค้าใหม่ในวันที่ 15 กันยายนนี้ และที่เป็นดราม่าหนักมากก็คือเรื่องของโรงพยาบาลสระบุรีนะครับโดนแรนซัมแวร์แฮกเข้าระบบจนไม่สามารถดึงข้อมูลผู้ป่วยได้ และมีการเรียกค่าเสียหายสูงถึง 63,000 ล้านบาท สวัสดีแฟนๆหิวข่าวทุกคนนะครับ คืนวันเสาร์แบบนี้ก็มาอัปเดตข่าวไอทีไปพร้อมกันเหมือนเดิม ก่อนจะไปข่าวแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับ จะได้เป็นการเรียกเพื่อนนะกวักมือมาอัปเดตข่าวสารไปด้วยกัน ข่าวแรกของสัปดาห์นี้นะครับ ขอเริ่มที่การเปิดตัว Android 11 ที่ทาง Google เนี่ยเริ่มปล่อยให้มือถือตระกูล Pixel ได้อัปเดตกันแล้วนะครับ โดยมีการปรับปรุงทั้งรูปแบบการใช้งานแล้วก็เพิ่มฟีเจอร์ใหม่เข้ามาด้วย ซึ่งประเด็นหลักที่ Google ให้ความสนใจในเวอร์ชันนี้ก็คือการควบคุมนะผมความเป็นส่วนตัว และการสื่อสารกับผู้คนรอบข้าง โดย 11 ฟีเจอร์ไฮไลท์ที่เพิ่มเข้ามาครับก็จะมีตั้งแต่เรื่องของแอปแชทที่ตอนนี้สามารถจะใช้เป็น bubble เด้งขึ้นมาบนหน้าจอคล้ายกับ Messenger ได้แล้วนะครับ และบน Android 11 ก็ยังสามารถบันทึกหน้าจอเป็นคลิปวิดีโอได้แล้วนะครับ ส่วนอุปกรณ์ IoT ต่างๆนะครับที่มีใช้งานในบ้านเราผ่าน Google Home เนี่ยก็สามารถควบคุมได้ง่ายขึ้น ผ่านหน้าจอแบบใหม่ Android Auto ก็ถูกอัปเกรดให้สามารถใช้งานแบบไร้สายได้ เรื่องความเป็นส่วนตัวนะครับแอปพลิเคชันไหนที่เราไม่ได้เปิดใช้นานๆเนี่ยจะถูกรีเซ็ตการตั้งค่าขอ permission ใหม่ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงกล้องโทรศัพท์ หรือหน่วยความจำในตัวเครื่องได้ จนกว่าจะมีการเปิดใช้งานอีกครั้งหนึ่ง ที่สำคัญคือนะครับตอนนี้ระบบ Android Security Patch นะครับสามารถอัปเดตได้ผ่าน Google Play Store แล้วนะครับไม่ต้องรอให้ทางค่ายมือถือเนี่ยทำการปล่อยอัปเดตมาผ่าน OTA อีกต่อไป ใครอยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับ 11 ฟีเจอร์ใหม่ของ Android 11 นะครับผมก็สามารถไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ droidsans นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์เอาไว้ให้ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ Google ก็ได้ร่วมมือกับเหล่าบรรดาพาร์ทเนอร์ค่ายมือถือต่างๆเนี่ยเพื่อจะได้สามารถอัปเดต Android ให้เร็วที่สุด อย่าง OPPO เองก็ประกาศออกมาเลยว่าจะอัปเดต Android 11 พร้อมกับ ColorOS เวอร์ชัน11 นะครับในสัปดาห์หน้านี้เลย ส่วนค่ายอื่นที่เริ่มมาประกาศกันแล้วก็จะมีทั้ง Xiaomi Realme และก็ OnePlus นั่นเองครับ ส่วนแฟนๆของ Sony นะครับหรือว่าใครที่ชอบสมาร์ทโฟนเครื่องเล็กแต่สเปคเทพนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมพบกับ Xperia 5 Mark II นะครับที่มีกำหนดเปิดตัวในวันที่ 17 กันยายนนี้ ถ้าอิงกับเวลาไทยก็ประมาณบ่าย 2 โมง ซึ่งความเท่ของมันก็คือเรื่องของตัวสเปคของ Xperia 5 Mark II นะครับ ก็จะถอดแบบมาจากรุ่นพี่ Xperia 1 Mark II เลยทีเดียว เรียกว่ามาครบทั้งชุดเซ็นเซอร์ และก็โหมด Pro Video กับโหมด Pro Camera นะครับ และยังมีข่าวตามมาด้วยนะครับว่า Xperia 5 Mark II เนี่ยน่าจะได้รับการอัปเดตครับ Android ถึง 3 เวอร์ชันด้วยกัน นั่นก็คือนอกจาก Android 11 ที่กำลังจะอัปเดตแล้วเนี่ย ก็จะไปต่อถึงเวอร์ชัน12 แล้วก็ 13 ด้วยนั่นเองอ๋อแล้วก็มีข่าวฝากนะครับ ตอนนี้ก็มีข้อมูลว่า Xperia 1 Mark II เครื่องศูนย์ไทยกำลังจะเข้ามาวางขายแล้วครับ ส่วน Samsung กับปัญหาคาราคาซังครับกับตัวรุ่นท็อปที่ชอบมีการเปรียบเทียบระหว่างชิป Exynos 990 ตัวล่าสุดกับ Snapdragon 865 Plus นะครับ อย่าง Galaxy Note 20 Ultra นะครับ ทางช่อง Jerry Rig Everything เนี่ย ก็เอาตัวเครื่องไปทดสอบนะครับ แกะแงะออกมาเลยนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ในเบื้องต้นก็เห็นว่าการทดสอบเรื่องของ Benchmark เนี่ย ฝั่งของ Snapdragon 865 Plus เนี่ย จะทำผลงานได้ดีกว่าประมาณ 10-15% นะครับผม แถมการประหยัดพลังงานนะครับก็ยังดีกว่าตัวชิป Exynos 990 อีกด้วย นอกจากตัวชิปเซ็ตจะแตกต่างกันแล้วนะครับ ภายในตัวเครื่องยังพบว่ามีการใช้ระบบระบายความร้อนคนละแบบกันด้วย แต่ตรงจุดนี้นะครับหลังจากทดสอบแล้วก็ไม่พบความแตกต่างมากนัก ถึงตรงนี้นะครับก็ต้องรอดูต่อไปว่า Samsung Exynos ตัวใหม่ที่มีข่าวว่าไปร่วมจับมือครับกับทาง AMD แล้วเนี่ยเรื่องกราฟิกจะดีขึ้นไหม การประมวลผลตัวชิปจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน คาดว่าในรุ่นหน้าครับ Galaxy S21 เราน่าจะได้เห็นการทดสอบชิปเซตระหว่าง 2 ตระกูลนี้อีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาครับ Samsung ก็เปิดตัวอุปกรณ์มากมายนะครับ ทั้ง Galaxy Note ใช่ไหม Galaxy Fold นะครับ Tab อีก แล้วก็มี Watch นะครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เพราะว่าล่าสุดก็มีการเปิดตัวครับ Galaxy Fit 2 ครับ Smart Band ตัวจิ๋วที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่สุดอึดนะครับ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง 15 วัน และก็ยังมี Wireless Charging Trio นะครับที่สามารถชาร์จอุปกรณ์แบบไร้สายได้ทีเดียวถึง 3 อุปกรณ์ด้วยกัน คุณสามารถวาง Galaxy Note นะครับ Galaxy Watch แล้วก็ตัวของ Galaxy Buds ไปชาร์จพร้อมกันได้เลย ก็คาดว่าเร็วนี้นะครับซัมซุงประเทศไทยน่าจะมีการประกาศราคาของทั้ง Galaxy Fit 2 แล้วก็ตัว Wireless Charging Trio ออกมานะครับ แต่ยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยว Samsung จะมีเปิดตัวนะครับ Galaxy S20 FE นะครับหรือ Fan Edition เพิ่มอีกหนึ่งรุ่น จากที่มีข่าวลือกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ โดยคาดว่าจะต้องมาเปิดชนกับ iPhone 12 แน่นอน ซึ่งสเปคคร่าวๆในตอนนี้นะครับ ที่ลือกันออกมาก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED นะครับ 6.5 นิ้ว มีค่า refresh rate ที่ 120 Hz นะครับ ส่วนเรื่องของชิปเซ็ตที่หลายคนกังวลกันเนี่ยก็เห็นว่าถ้าเป็นเวอร์ชัน 4G จะเป็น Exynos 990 นะครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน 5G เนี่ย น่าใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 865 กล้องหลัง 3 ตัว 3 ระยะนะครับ มีเลนส์ Wide Ultra Wide แล้วก็ Telephoto ตัวแบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็เรื่องของสีสันนี่โอ้เห็นว่ารอบนี้นะครับ Galaxy S20 FE เนี่ย น่าจะมีให้เลือกทั้งหมด 6 สีด้วยกัน คือมีขาวน้ำเงิน ส้ม ชมพู เขียว และก็แดง แต่นี่ก็ยังไม่เป็นการ confirm นะครับ ผมไว้ลุ้นกันอีกทีหนึ่งตอนงานเปิดตัวนะครับ คาดว่าปลายเดือนกันยาหรือต้นตุลานี่แหละ มาแน่ ๆ ครับ มาถึงประเด็นต่อเนื่องนะครับระหว่าง Samsung อเมริกา แล้วก็หัวเว่ยนะครับเมื่อล่าสุดฝั่งของ Network นะครับตอนนี้ Samsung สามารถคว้าข้อตกลงนะครับในการวางเสาสัญญาณโครงข่าย 5G ให้กับเครือข่าย Verizon นะครับที่เป็นเบอร์หนึ่งของอเมริกาในตอนนี้ โดยมีมูลค่าสัญญานะครับสูงถึง 200,000 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาการดีลนะครับทำโครงข่าย 5G ที่แพงสุดที่ Samsung เคยได้รับมา ซึ่งหากจะมองไปทางบริษัท network ครับที่วางพวกโครงข่ายเสาสัญญาณครับมือถือเนี่ยทั้ง 4G 5G อะไรก็ตาม Market Share ครับหรือว่าตลาดตอนนี้อันดับ 1 คือหัวเว่ยนะครับมีส่วนแบ่งอยู่ถึง 28% นะครับอันดับ 2 เป็นโนเกียอันดับ 3 คือ Ericsson พูดง่ายๆว่า Samsung เนี่ยไม่ได้ติดอันดับ top 5 ของโลกด้วยซ้ำซึ่งการที่ Samsung ได้ดีลนี้ไปนะครับก็น่าจะมาจากส่วนหนึ่งก็คือการที่อเมริกานั้นแบนหัวเว่ยด้วยเช่นกันทำให้การแข่งขันนะครับการประมูลยื่นซองเข้ามาเนี่ยก็เลยหายไป1รายแน่นอน อีกหนึ่งประเด็นนะครับก็คือทั้ง Samsung แล้วก็ LG เนี่ยตอนนี้ไม่สามารถนะครับขายจอ OLED ให้กับหัวเว่ยได้แล้ว แต่นี้ไม่ต้องงงกันนะครับผมเพราะว่าการผลิตหน้าจอ OLED นะครับทั้ง LG แล้วก็ Samsung เนี่ยยังมีการใช้สิทธิบัตรและก็เทคโนโลยีจากฝั่งอเมริกาอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อทางหัวเว่ยโดนตัดสิทธิ์ไม่ให้เข้าถึงพวกสิทธิบัตรต่างๆของอเมริกาแล้ว ก็ทำให้ทั้งสองค่ายนี้ไม่สามารถขายจอ OLED ให้หัวเว่ยได้นั่นเอง แต่ที่หนักไปกว่านั้นก็คือ Samsung เนี่ยน่าจะขายพวกชิปเซตต่างๆให้กับหัวเว่ยไม่ได้ด้วยนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็น่าจะรวมถึงพวก NAND Flash พวก Storage ต่างๆด้วย งานนี้นะครับเหมือนกับนอกจากจะตัดหัวคือชิปเซตขายไม่ได้แล้ว ยังโดนตัดแขนตัดขา จอก็ซื้อไม่ได้ พวก Memory Flash ต่างๆ ก็ซื้อไม่ได้ แล้วแบบนี้หัวเว่ยจะประกอบมือถือแท็บเล็ตหรือ smart device ได้ยังไง งานนี้หนักจริงๆครับ ผลกระทบที่ตามมาคือเมื่อหัวเว่ยนะครับตอนนี้ไม่สามารถใช้บริการ Google Service ได้ การขายสมาร์ทโฟนในฝั่งยุโรปก็เจอปัญหาครับยอดขายส่วนแบ่งตลาดหายไปเลยทำให้ตอนนี้ OPPO สบโอกาสนะครับเตรียมจะบุกตลาดสมาร์ทโฟนในยุโรปนะครับเรียกว่าเตรียมเข้าไปจับส่วนแบ่งตลาดนะครับของสมาร์ทโฟนในกลุ่ม Mid Range และกลุ่ม Premium ที่ทางหัวเว่ยเนี่ยเคยปูทางเอาไว้กับ P Series แล้วก็ Mate Series นั่นเอง ต้องมารอดูกันนะครับว่าทาง OPPO เนี่ยจะสามารถผลักดันครับ Find Series ตัว flagship สมาร์ทโฟนของตัวเองเนี่ยให้ไปตีตลาดยุโรปได้มากน้อยแค่ไหน ขยับจากยุโรปขึ้นไปทางตะวันออกกึ่งกึ่งเหนือนิดนึงนะครับก็คือรัสเซียนั่นเอง ตอนนี้มีความพยายามที่จะร่างกฎหมายนะครับเพื่อให้ทั้ง Play Store แล้วก็ App Store นะครับของ Google แล้วก็ Apple เนี่ยลดการเก็บค่าคอมมิชชั่นนะครับจากเดิม 30% ให้เหลือเพียง 20%เท่านั้น แน่นอนว่างานนี้ไม่ต้องสงสัยว่าจุดเริ่มต้นมาจากไหน นั่นก็คือ Epic Games ที่ออกมาเขย่าตลาด App Store ของ Apple นั่นเอง ซึ่งนอกจากรัสเซียแล้วนะครับออกไปทางตะวันออกสุดๆเลยก็คือญี่ปุ่นก็มีความเห็นในเรื่องนี้เช่นกันนะครับแล้วก็ประกาศสนับสนุนจุดยืนของ Epic Games ครับในการที่จะลดเพดานค่าคอมมิชชั่นของ Apple บน App Store เนี่ยเพราะว่า 30% เขามองว่ามันสูงเกินไป โดยกลุ่มนักพัฒนาในญี่ปุ่นนะครับมองว่าสิ่งที่ Apple ชาร์จค่าคอมมิชชั่นไป 30% เนี่ยและบอกว่าจะมาช่วยเรื่องของการพัฒนาการสื่อสารเกี่ยวกับแอปพลิเคชันรวมถึงการตรวจสอบให้มันดีขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย ทุกครั้งที่ส่งแอปเข้าไปก็ใช้เวลาตรวจสอบนาน บางแอปก็หลุดคิวตรวจสอบไปเฉยๆนะครับผมถึงเวลาก็ต้องมีการเรียกร้องให้ตรวจสอบกันใหม่ และหลายครั้งที่แอปตรวจสอบผ่านเรียบร้อยแล้วหรือติดปัญหาอะไรนะครับเวลาตอบเมลกลับมาก็เป็นข้อความห้วนๆซึ่งจุดนี้ครับก็เป็นประเด็นที่ทำให้เหล่าบรรดานักพัฒนาในญี่ปุ่นไม่พอใจนั่นเอง ส่วน Apple นะครับงานนี้ก็เตรียมเอาคืนนะครับ พร้อมที่จะฟ้องกลับ Epic Games ครับเพื่อเรียกค่าเสียหาย เพราะว่าเอาจริงแล้วทาง Epic Games เนี่ยก็มีการละเมิดกฎของ App Store ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับเพราะว่าในนั้นก็มีระบุว่าห้ามมีการขายสินค้าหรือว่าบริการต่างๆครับโดยไม่ผ่านการจ่ายเงินผ่านระบบของ App Store งานนี้รับรองว่ายาวแน่นอนครับ ไม่รู้ว่า Apple จะเอาไปพูดในงานเปิดตัว หรือว่างาน Apple Event หรือเปล่าเหมือนกันนะ อาจจะมีแซะๆนิดนึงไหมต้องรอดูอีกทีนะครับวันที่ 15 นี้ไหนๆก็พูดถึงงาน Apple Event กันแล้วนะครับ ก็ประกาศเลยแล้วกันว่าล่าสุด Apple ก็ได้ส่งหมายเชิญนะครับ งาน Apple Event ที่จะมีขึ้นในวันที่ 15 กันยายนนี้แล้วนะครับผม ซึ่งในวันนั้นน่ะก็มีข่าวลือว่า Apple จะเปิดตัว iPad Air ใหม่นะครับผม แล้วก็ตัวของ Apple Watch ใหม่ด้วย แต่รอกันจนแบบเที่ยงคืนแล้วก็ไม่มีอะไรออกมา สุดท้ายเป็นแค่บัตรเชิญงาน Apple Event ซึ่งในตอนนี้ก็มี 2 กระแสด้วยกันนะครับ คือกระแสแรกบอกว่างานรอบนี้จะมีแค่ iPad Air 4 กับ Apple Watch 6 เท่านั้น ไม่มี iPhone อ้าว ไม่มี iPhone และต้องจัดงาน Apple Event เลยเหรอนะครับ หลายคนก็สงสัยกัน เพราะว่ามันมีข่าวมาหลายรอบแล้ว แล้วก็มีภาพหลุดมาด้วยนะว่า iPhone เนี่ยจะเปิด Pre-order รอบแรกคือตุลาคมนู่นเลย ก็เลยสงสัยว่าปกติแล้ว Apple เขาจะเปิดปุ๊บ ศุกร์ถัดไปจองได้แล้ว แต่นี่คือมันตุลาคมเลยไง ไกลเกินไปหรือเปล่า ก็เลยคาดการณ์ว่า iPhone 12 อาจจะไม่โผล่ในงานวันที่ 15 นี้ก็เป็นไปได้ ส่วนอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่ามาแน่ๆแหละ เปิดตัวแน่นอน แต่วัน Pre-order ก็จะเลื่อนออกไปนู่นเลยช่วงต้นตุลานะครับ มาเดี๋ยวลุ้นกัน อีกไม่กี่วันก็มาแล้ว ยังไงอย่าลืมติดตามชมไลฟ์นะครับ ถ่ายทอดสดภาคไทยจากช่อง droidsans ด้วยนะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลย ส่วนอุปกรณ์ใหม่อีกชิ้นหนึ่งที่คาดว่าน่าจะมีการพัฒนาอยู่ในตอนนี้คือ MacBook ขนาด 12 นิ้วนะครับ ที่จะใช้ชิปเซ็ตตัวใหม่คือ Apple Silicon นั่นเอง โดยคาดว่า MacBook ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กน้ำหนักเบาไม่ถึงกิโลนะครับ และยังสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 20 ชั่วโมงอีกด้วย โดยกำหนดการเปิดตัวเนี่ยอาจจะมาพร้อมกับ MacBook Apple Silicon ในช่วงปลายปีนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน พูดถึง Apple Silicon แล้วก็มาต่อที่ฝั่งของ Intel นะครับ กับชิปเซตตัวใหม่ Gen 11 หรือว่า Tiger Lake นะครับ รอบนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวชิปของโน้ตบุ๊กก่อน โดยประสิทธิภาพของตัวชิปนะครับ ประมวลผลเร็วแรงขึ้นกว่าเดิม 20%และส่วนที่เป็นกราฟิกนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นการ์ดจอตัวใหม่ Iris Xe Graphics แรงกว่าเดิม 2 เท่า โดยชิปกราฟิกตัวนี้นะครับ มีประสิทธิภาพมากกว่า NVIDIA MX 350 ที่เป็นการ์ดจอแยกซะอีก โดย CPU Intel Gen 11 Tiger Lake สำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ จะผลิตบนสถาปัตยกรรม 10 นาโนเมตร เป็น Super Thin Willow Grove นะครับ แล้วก็รองรับ Wi-Fi 6 Thunderbolt 4 USB 4 และก็ PCI Express Gen 4 ด้วยนะครับ โดยจะมีทั้ง Core i3 i5 แล้วก็ i7 เลยนะครับ ยังไงสามารถดูข้อมูลเรื่องของสเปคต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ droidsans นะครับ ทางด้าน Realme ก็ได้เปิดตัวนะครับ Realme 7 แล้วก็ Realme 7 Pro เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยรุ่นแรกก็ใช้ชิปเป็น Helio G95 ส่วนตัว 7 Pro เนี่ยใช้เป็น Snapdragon 720G นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ 110 Hz พร้อมกับระบบชาร์จไว 65 วัตต์นะครับผม โดยงานเปิดตัวในไทยครับจะมีขึ้นในวันที่ 17 กันยายนนี้ครับ ส่วนค่าย POCO นะครับก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นที่ 3 นะครับก็คือ POCO X3 NFC มาพร้อมหน้าจอ 120 Hz ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 732G นะครับ ชุดกล้องหลัง 4 ตัว 64 ล้านพิกเซลนะครับ และตัวนี้ก็มีข่าวว่าจะเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้เช่นกันครับ ไว้รอลุ้นกันต่อทางด้านหัวเว่ยนะครับแม้จะโดนมรสุมหนักขนาดนี้นะครับไม่สามารถซื้ออะไรได้เลย แล้วจะผลิตสมาร์ทโฟนยังไง แต่ก็ไม่ได้ยอมแพ้นะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับในงาน Huawei Developer Conference นะครับก็ได้มีการเปิดตัว OS ของตัวเองอย่าง Harmony OS 2.0 ออกมาแล้วนะครับ โดยตัวระบบตอนนี้นะครับจะเป็นการใช้งานครับร่วมกับอุปกรณ์อย่างเช่นแท็บเล็ตสมาร์ทวอชแล้วก็สมาร์ททีวีก่อน คือจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็น Embedded Device มากกว่านะครับ ซึ่งมันสามารถจะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ เรียกว่าพัฒนามาเพื่อให้อุปกรณ์ IoT เนี่ยสามารถพูดคุยกันได้หมดเลยนะครับผม ส่วนบนสมาร์ทโฟนเนี่ยตอนนี้กำลังเร่งพัฒนากันอยู่ แล้วก็คาดว่าในช่วงต้นปี 2021 เนี่ยน่าจะเห็นกันแน่นอน และก็ไม่แน่นะครับว่าถ้าในช่วงปลายปีนี้มีงานเปิดตัว Mate Series แล้วก็อาจจะมีการนำเอา Harmony OS Phone นะครับออกมาโชว์เป็นครั้งแรกก็เป็นได้ ส่วนมือถือและแท็บเล็ต Android นะครับก็ได้มีการประกาศว่าจะอัปเดต EMUI เวอร์ชัน11 กันแล้วนะครับ โดยตอนนี้ก็มี 10 รุ่นที่สามารถทดลองตัว Beta Version นั่นก็คือ Huawei P40 Series นะครับ ทั้ง Pro แล้วก็ Pro Plus Mate 30 ทั้งรุ่น 4G รุ่น 5G Mate 30 Pro 4G 5G แล้วก็ตัวของ RS Porsche Design ส่วนแท็บเล็ตมี 2 รุ่นก็คือ MatePad Pro กับ MatePad Pro 5G แต่ที่น่าสังเกตก็คือ EMUI 11 Beta Version เนี่ยยังทำงานอยู่บน Android 10 อยู่ ไม่ใช่ Android 11 ก็สงสัยเหมือนกันว่าถ้าเกิดตัวเต็มเวอร์ชันออกมาเนี่ยจะมีการอัปเดตไป Android 11 หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ครับทุกค่ายที่มีการเปิดตัวการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ของ OS เนี่ยก็มาพร้อมกับ Android 11 กันหมดแล้ว ก็แอบสงสัยว่าทาง Huawei มีปัญหาในการนำ Android เวอร์ชัน11 เนี่ยมาใช้กับ EMUI เวอร์ชัน11 หรือเปล่า ส่วนหูฟัง True Wireless รุ่นใหม่ของ Huawei นะครับที่ภาพแรกที่หลุดออกมาเนี่ยก็โอ้โหทำให้ทุกคนเนี่ย หาจริงหรือเปล่า เพราะว่าหน้าตามันแทบจะเป็นโคลนนิ่งของนะรู้กันอยู่ AirPods Pro นั่นเองนะครับโดย Huawei FreeBuds Pro นะครับก็ตอนแรกนึกว่าจะเปิดตัวในงาน Huawei HDC นะครับพร้อมกับ Harmony OS 2.0 เลย แต่ปรากฏว่าไม่ได้มีการเผยโฉมออกมานะครับและที่เห็นกันก็คือเฮ้ยมันไม่ได้เหมือนเป๊ะขนาดนั้นนะเพราะว่าตัวก้านด้านนอกเนี่ยมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมไม่ได้กลมเหมือนกับฝั่งของ AirPods Pro นะครับโดยสเปคของมันนะครับก็มาพร้อมกับชิปเซ็ต Kirin A1 ในการเชื่อมต่อนะครับแล้วก็รองรับบลูทูธ 5.2 มีตัว Bone Sensor นะครับแล้วก็ระบบตัดเสียง Active Noise Cancellation แบบเดียวกับ FreeBuds 3 นะครับแต่ว่าหูฟังรุ่นนี้จะเป็นแบบ In Ear ไม่ได้เป็นแบบ Earbud แล้ว ส่วนมือถือ 5G นะครับในปีหน้าคาดว่าจะมีราคาถูกลงมาอีกนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ทาง Qualcomm นะครับเตรียมที่จะผลิตชิปในตระกูล Snapdragon 400 นะครับแต่ว่าจะรองรับ 5G ด้วย ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับปัจจุบันในตอนนี้เนี่ยเหล่าบรรดามือถือ 5G เนี่ยก็จะมาพร้อมกับชิป Snapdragon 765 ราคาก็อยู่ประมาณหมื่นต้นๆหมื่นกลางๆ ถึงหมื่นปลาย บางตัวก็อาจจะพุ่งไปแตะ 20,000 เลยนะครับ ซึ่งการมาของชิป Snapdragon 400 Series ที่รองรับ 5G เนี่ยก็อาจจะทำให้มือถือที่มีราคาแบบระดับประมาณ 6,000 5,000 หรือว่า 4,000 เนี่ยสามารถใช้งาน 5G ได้นะครับส่วนหนึ่งก็คือนอกจากจะช่วยผลักดันตลาดและการใช้งาน 5G ให้กว้างขึ้นแล้ว ทาง Qualcomm เองครับก็ต้องการที่จะต่อกรนะครับกับทางค่าย MediaTek ด้วยที่มีการปล่อยตัวนะครับ Dimensity 720 ออกมา ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นชิป 5G ที่ถูกสุดในตลาดนั่นเองครับ มาถึงดราม่าร้อนแรงในบ้านเรานะครับกับกรณีที่โรงพยาบาลสระบุรีนะครับโดน ransomware โจมตีนะครับผมแล้วก็มีการล็อกข้อมูลล็อกคอมพิวเตอร์ต่างๆทำให้ไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะครับแล้วก็มีการเรียกค่าไถ่เป็นจำนวนเงินกว่า 63,000 ล้านบาท พอโดนตู้มระเบิดลงแบบนี้นะครับทำให้ข้อมูลต่างๆของคนไข้นะครับแล้วก็ผู้ที่มาใช้บริการเนี่ยหายไปหมดประวัติการรักษาก็ไม่มีนะครับจนทางโรงพยาบาลสระบุรีนะครับก็ต้องออกประกาศนะครับว่าใครที่จะมารักษานะครับให้เตรียมบัตรประชาชน บัตรรายการแพ้ยาต่างๆสำเนาใบส่งตัว แล้วก็ใบรายงานใช้ยาครั้งล่าสุดออกมา พูดง่ายๆว่าข้อมูลต่างๆที่เคยมีที่เคยรักษาคนไข้มา มันหายไปหมดแล้ว หลายคนก็มองนะครับว่าทำไมแฮกเกอร์ถึงเลือกโจมตีโรงพยาบาลนะครับ เพราะขนาดในช่วงเวลาสงครามนะครับหมอแล้วก็พยาบาลยังได้รับการยกเว้นนะครับไม่โดนโจมตีไม่มีการทำร้ายแน่นอน แต่นี่ก็ต้องบอกก่อนว่าแฮกเกอร์เขาไม่เล็งโจมตีโรงพยาบาลนะครับ ปกติแล้วพวก ransomware เนี่ยเวลาเขายิงออกมาทีนึงปึ้ง มันก็จะไปวิ่งมั่วซั่วเลยครับ วิ่งไปตาม node ไปตาม IP ต่างๆ เพื่อมองหาว่าตรงไหนระบบไหนที่สามารถเจาะเข้าไปได้ การป้องกันอ่อน ซึ่งหลักที่โดนกันเนี่ยก็จะมักเป็นเรื่องของ security นะครับ พวก firewall ต่างๆ หรือคอมพิวเตอร์ที่เป็นรุ่นเก่าๆ ไม่มีการอัปเดตเรื่องความปลอดภัยแล้วนะครับ พวก Windows XP เนี่ยเจอกันประจำนะครับ นั่นก็เป็นคำอธิบายนะครับว่าแฮกเกอร์หรือว่าคนปล่อย ransomware มา เขาไม่ได้รู้หรอกว่ามันจะโจมตีอะไร เพราะตัว ransomware ก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนเจาะได้ก็เจาะ อันไหนล็อกได้ก็ล็อกนั่นเอง ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเหล่าบรรดาหน่วยงานรัฐต่างๆ รวมถึงโรงพยาบาลด้วยจะมีการอัปเดตครับในเรื่องของความปลอดภัยยังไงบ้าง จะมีการลงทุนนะครับเรื่องของพวก firewall ระบบป้องกันต่างๆ เพิ่มเติมไหม ส่วนสถานการณ์ของโรงพยาบาลในปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ก็เห็นว่าก็ยังสามารถรับคนไข้ได้อยู่เหมือนเดิม แต่ว่าก็ต้องมีการกรอกข้อมูลต่างๆ เริ่มต้นกันใหม่นั่นเองครับ ส่วนใครที่เป็นสายช็อปออนไลน์นะครับเทศกาล 99 ที่ผ่านมาเนี่ยโดนอะไรกันไปบ้างล่ะ อันนี้ทางเราก็อยากจะเตือนภัยนิดนึงครับเรื่องของรีวิวต่างๆ ที่เราเช็คกัน ปกติแล้วซื้อของออนไลน์ก็ต้องดูพวกรีวิวสินค้า รีวิวร้านค้าว่าจริงแท้แค่ไหน ส่งของมาเป็นยังไงบ้าง ใช้เวลาในการจัดส่งนานไหมนะครับ แต่คราวนี้มันมีเรื่องของรีวิวปลอมที่กำลังระบาดกันอยู่นะครับ ถ้าเกิดไปสังเกตดีๆนะครับ บนแพลตฟอร์มเนี่ยบางร้านค้าจะมีรีวิวที่ซ้ำไปซ้ำมา ภาษาอ่านแล้วเหมือนไม่ใช่ภาษาคน เหมือนภาษาคอมนะครับ อาจจะแปลมาจากต่างประเทศทีนึง รูปก็วนไปวนมาด้วย เพราะฉะนั้นจะเข้าไปซื้อของอะไรยังไงลองเช็ครีวิวแบบที่มันมีเยอะก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็ลองดูก่อนว่าอันไหนเป็นรีวิวจริง อันไหนเป็นรีวิวปลอมนะครับ ซึ่งนอกจากประเด็นนี้แล้วนะครับ เรายังมีเรื่องอื่นอีกที่น่าสนใจก็คือโปรโมชั่น mega sale ต่างๆ 7 7 8 8 9 9 หรือว่า 10 10 เนี่ย สินค้ามันลดจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเอาไว้สัปดาห์หน้ามาคุยกัน ส่วนใครที่กำลังมองหาครับโปรเน็ตราคาถูกตอนนี้โปรบ้าเลือดเวอร์ชั่น 7 กลับมาแล้วนะครับผมกับเน็ต 10 เมกไม่อั้นไม่ลด speed แล้วก็ยังมีโทรฟรีให้ด้วยนะครับ โดยมีราคาเริ่มต้นประมาณเดือนละ 189 บาท เราคัดมาให้ทุกเครือข่ายนะครับ ทั้ง AIS True H dtac Gomo แล้วก็ Finn Mobile นะครับ ถ้าเกิดยังไงอยากรู้ข้อมูลก็สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์droidsans นะครับว่าโปรของแต่ละค่ายมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ส่วนตัวคลิปสรุปโปรบ้าเลือดเวอร์ชัน7 นั้นเดี๋ยวมีชมกันบนช่องdroidsans แน่นอนครับ ปิดท้ายกันด้วยเหล่าบรรดาสมาร์ทโฟนและ gadget ที่เปิดตัวใหม่ในบ้านเรานะครับ ล่าสุดก็มีตัวของ OPPO Reno 4 นะครับ ที่มาพร้อมกับสี Nebula Purple นะครับ ออกโทนม่วงเทานะ ซึ่งทาง OPPO ก็ได้ไปจับมือกับ Closet Etc. นะครับ ออกแบบกระเป๋าลายพิเศษออกมาครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็สามารถไปจอง OPPO Reno 4 นะครับ สี Nebula Purple ได้ที่ OPPO Brand Shop นะครับ จะได้กระเป๋าจาก Closet Etc. ไปด้วย และใครที่รอมือถือที่มาพร้อมกับระบบกันสั่นแบบเทพๆอยู่นะครับ นั่นก็คือ vivo X50 Pro 5G นั่นเอง งานนี้เปิดตัววางขายเรียบร้อยแล้วนะครับผมกล้องเทพจริงนะครับ ถ่ายนิ่งมากๆ ภาพก็สวยนะครับ แล้วก็มีพลังซูมระยะไกลด้วย รวมถึงยังรองรับ 5G ด้วยนะครับ สามารถเสียบซิม 5G ใช้งานได้เลย รุ่นนี้ทางdroidsans เอามารีวิวชมกันแล้วนะครับ สามารถกดลิงก์ไปดูกันได้เลย ส่วนใครที่เป็นสายออกกำลังกายรักสุขภาพนะครับ ตอนนี้ Huawei Watch Fit นะครับวางจำหน่ายแล้ว ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED แบตอึดใช้งานได้ 10 วันเลยทีเดียว พร้อมโหมดออกกำลังกายมากมายหลายรูปแบบนะครับ ราคาอยู่ที่ 3,499 บาทครับ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมอัปเดตข่าวสารไอทีไปพร้อมๆกันทุกสัปดาห์กับหิวข่าวนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องdroidsans ไว้หน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่านอกจากหิวข่าวแล้วเนี่ยเรายังมีทั้งรีวิวนะครับสมาร์ทโฟนแท็บเล็ต gadget ต่างๆ ให้ชมกันอีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ ขอฝากไว้นิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่มีมือถือเก่าๆ สายชาร์จเก่าๆ หูฟังเก่าๆ หรือว่าพวก power bank รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับผมที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยสามารถนำไปทิ้งให้ถูกที่ถูกทางไม่มัดรวมขยะแบบอื่นได้นะครับ ที่ช็อป AIS ไปรษณีย์ไทย แล้วก็ห้างเซ็นทรัลนะครับ โดยเขาจะมีกล่องกระดาษนะครับตั้งเอาไว้ให้เรียกว่าเป็นจุดทิ้ง e-waste หรือว่ากล่องขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพราะขยะเหล่านี้นะครับหากทิ้งไว้เป็นเวลานานแล้วอาจจะปล่อยสารเคมีออกมา และไปปนเปื้อนกับอย่างอื่นจนเกิดเป็นอันตรายได้ เพื่อให้ถูกสุขลักษณะและเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ จึงควรแยกเอาขยะเหล่านี้นะครับไปทิ้งตามจุดต่างๆ ที่บอกไว้ได้เลยนะครับ